จับตาดูให้ดี ความเป็น Ego ของฉัน อุ้ยยาสไลด์ครับวิ่ง stroke สุดปอกครับสุดปอกครับจังหวะนี้ต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้วไหมต้องเข้าแล้วไหมนี่แน่ต้องเข้าแล้วไหมเอา มาด้วยความมั่นใจ กูจบไปด้วยความอะไร อืมเออมันต้องได้ดิวะ เริ่มต้นที่ประสบการณ์จะจบที่ประสบภัยได้ไงฮัลโหลโอเคโอเคโอเค Ego is Ego is อืมจะไปมันจะอ้าวเฮ้ยเสิร์ฟถึงตีนเสิร์ฟถึงตีนได้เลยอย่างนี้อืมเสิร์ฟถึงตีนอย่างนี้ก็สบายบือสะดือโบย โอ้โหสับลองที่ อ้าวโอ้ยโอ้ยเป็นลม อยู่ก็เป็นลมอ่าแล้วจังหวะนี้มันต้องมาแล้วไง เฮ้ย แย่งอย่างนี้ไม่ต้องอะไรแล้วไม่ต้องสกง skill ไม่ต้อง step ไม่ต้องสับหลอกแล้วยิงนิ่มๆพี่ก็เข้าแบบตัวนิ่มได้ เต้นไปครับแอ็ก <laughs> ผมชอบ emote นี้ว่ะไม่รู้เป็นไรอะแบบยิงเข้าแล้วต้องแบบเออนะ